เริ่มที่ผมเลยนะรับผมก็สำรับง,งานนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือกันร,ระหว่างดีครับกับจัสอาบนะครับผมก็สร้างสารรค์ผลงานซีรีส์เรื่องค่อยๆลากขึ้นมานะครับก็จริงเคยทํางานกันมาแล้วอย่างที่รู้กันมาเนาะกับนับสบกสดงจูบที่ผ่านมาก็รู้แล้วแหละว่าทํางานกันเป็นยังไงบ้างทํางานมามันสนุกยังไงมันมีแวลูแบบเดียวกันตรงไหนเรามองไปทางเดียวกันครับก็เลยคิดว่าเอองั้นเรามาสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันสักเรื่องแล้วกันก็เลยออกมาเป็นเรื่องค่อยๆลากอย่างเรื่องนี้มันเรื่องราเป็นไง อจริงแล้วอย่างที่รู้กันเรื่องนี้มาจากสื่ยใหญ่เนาะที่แบบที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากโด่งดังมากแล้วคุณเมอร์ที่เป็นคนเขียนก็เขียนไปเยอะมากนะสามเล่มนะครับยาวมากถ้าใครเคยอ่านก็น่าจะรู้ว่าเป็นซีรีส์ที่เอ้ยเป็นนิยายที่ค่อนข้างจะสโลมเบิร์ดเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามชื่อเรื่องค่อยๆรักเลยนะครับผมก็เอาจริงๆม,ม,มันมีมันมีหลายมุมมองหลายดิเมนชันที่อยู่ในเรื่องนี้เราคิดว่าทุกเส้นเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้กันเลยครสด เป็นไงบ้างเป,เป็นไงบ้างกับเรือร่องนี้ให้มาเล่นครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แบบการเรียนรู้ของผมก็เหมือนกับตัวละครแล้วครับเพราะว่าตัวละครก็แบบเป็น first jumper ส่วนเนี่ยการที่ผมเข้ามาในวงการเนี้ยก้าวแรกมันก็เป็น first jumper เหมือนกันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับครับผมเรื่องนี้ก็จะเล่าก็จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ออของตัวละครแต่ละตัวละครในบริษัทก็จะมีทั้งคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นเ,เลขาคนที่เป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าถึงถึงความยากลาบากในการทํางานร่วมกันแล้วก็ความสัมพันธ์แล้วก็ความรักครับใช่ฮนะเรือ่องแรกซีรีส์ใช่ครับใช่ครับก็สําหรับผมไม่ว่าจะซีรีส์วหรือไม่ซีรีส์วายซ,ซยีเรื่องซีรีส์เรื่องไหนๆสาหรับผมก็มันก็เป็นบทบาทที่ผมต้องต้องต้องทำงานหนักอยู่แล้วต้องทําการบ้านหนักพอสมควรอยู่แล้วก็ ไม่ได้โฟกัสว่าเป็นซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์อะไรครับก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันหมดครับมาถึงคุณอาครับของคุณอายังไงครับหญิงสาวสวยในผู้ชายเต็มไปหมดเลยเนาะ ดีมากเลยพลังงานดีมากที่กองถ่ายอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นเลยได้ไปสัมผัสว่าหนึ่งพลังงานแบบอาหารตาพลังงานอีกพลังงานอีกหนึ่งพลังงานพลังงานแห่งความตั้งใจทํางานของน้องๆเพราะว่าตัวตนจริงๆของพวกเขาก็ไม่ได้เหมือนในตัวละครด้วยแล้วก็เป็นการแสดงอ่ะแล้วก็แสดงได้อย่างแนบเนียนแล้วก็อินมากๆอะไรอะไรอ๋อปากแดงอ๋อเออ แต่ส่วนของอาก็เป็นการแสดงนะเพราะว่าตัวจริงอ่ะเป็นคนน่ารักมากแต่ว่าพี่หญิงอ่ะมันเป็นคนไร้การแต่ก็ต้องบอกว่าพี่หญิงเขาเป็นตัวกระตุ้นปฏิกิริยาทําให้เขาสองคนเนี่ยมีความรักความผูกพันสร้างความเข้าใจกันมากขึ้นต่างๆนั้นอาว่ามันเป็นรสชาติของซีรีส์ที่แปลกใหม่มากขึ้นสําหรับซีรีส์วายรวมถึงคนที่ไม่วายเนี่ยก็สามารถมาดูเรื่องนี้ได้อาว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ของคนที่เพิ่งเข้าทํางานในออฟฟิศ มีความรักในออฟฟิศมีความขัดแย้งและจัดการกับใจตัวเองยังไงเอาว่ามันน่าสนใจน่าดูแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำงานมากภาพสวยคือมันไม่ได้แบบรักแล้วข้างรักอะแต่มันเป็นอะไรที่ค่อยๆรักมันเป็นแบบ มันแตกต่างว่าไหมเออมันเป็นซึมซึมก็เหมือนกับชีวิตของพวกเราทุกคนแหละที่แบบว่าเวลาเราจะรักใครสักคนน่ะมันจะซึบซึบค่อยคซึบเข้ามาเอาเอแล้วเราเป็นคนดูอ,ะอ่ะอาเป็นแบบสาววัยหรือกป่าเออแล้วอาเป็นคนดูแล้วอาก็จะค่อยๆรู้สึกถึงแบบความรู้สึกที่มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงของเขาทั้งสองคนอะไรเงี้ยน่าติดตามมากๆแล้วใครใครเป็นแฟนนิยายก็ได้ดูได้เห็นเป็นภาพแล้วนะคะ คเอา,า,า,าจริงๆมันมีหลายเส้นเรื่องมากๆนะครับออในเรื่องเรื่องนี้เนาะมันไม่ได้มีแค่เส้นเรื่องของแบบความสัมพันธ์ความรักหรืออะไรเงี้ยมีเส้นเรื่องของการทํางานมีเส้นเรื่องอีกอีกเยอะมากๆจริงๆครับผมที่อยากจะเล่าออกมาในเรื่องเร<อ>ื่องนี้เนาะก<อ>็<น>อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วเดี๋ยวไปรอรับชมกันดีกว่าเนาะครับผมจะได้ชมกันเมื่อไหร่ปีหน้าครับผมแน่นอนครับอต้นแล้วนะปีหน้าเป็นต้นสิบสองต้นแล้วกันต้นแล้วกันนะต้นแล้วกันนปีหน้าต้นแล้วกันไต่มากแล้วความฟินเรื่องนี้มันจะฟิน คือถ้าถามว่าจิ้นฟินขนาดไหนเนี่ยผมบอกเลยว่าความจริงแล้วตามตามตัวนิยายมันก็มีมันก็มีบางส่วนที่เป็นที่เป็นเส้นเรื่องเส้นเรื่องของมีความจิ้นมีความฟินอยู่แล้วแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รู้จักเรื่องนี้หรือเคยอ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เหมือนว่าโฟกัสแค่เรื่องจิ้นหรือฟินเพราะว่าในนิยายอ่ะมันมีอย่างที่บอกไปมันมีเส้นเรื่องอีกเยอะมากๆที่ใช่มันมีความงดงามหลายแบบมากที่แบบว่า ที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้รอติดตามแล้วผมเชื่อว่าเป็นแฟนนยายหล่ยผมก็รอติดตามเมึ่นเรื่องคลิปไแค่กัน